บางคนถูกบังคับให้เป็นในสิ่งที่ไม่เป็น มันก็เป็นเรื่องทุกข์ใจมากๆเหมือนกันนะโยม ให้เป็นในสิ่งที่ไม่เป็น ก็ทั้งๆที่ทำไม่เป็นแต่ก็ถูกบังคับ ว่าต้องเป็นในสิ่งที่ไม่เป็น มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ไม่อยากจะเป็นแต่จำเป็นต้องเป็น สิ่งนั้น ก็ทำไม่เป็นแล้วจะให้เป็นได้ยังไง เนี่ยมองเห็นกองดินนะโยมอาตมาก็กำลังคิดว่าเนี่ยปรับพื้นที่บริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะเหลือเศษดินที่ เกลี่ยมาจากตรงโน้นตรงนี้ก็กำลังคิดว่าจะตักไปไว้ตรงอื่นหรือยังไง แต่ก็กำลังคิดอีกแบบหนึ่งว่า งั้นถ้าเราจะทำเป็นเนินดินขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นเนินดินแล้วก็เป็นสนามหญ้าเล็กๆแล้วก็ปลูกต้นไม้เล็กๆตรงนี้ดีกว่าที่จะไปไว้ตรงอื่นไหมเพราะไม่มีกำลังที่จะยกไปมากขนาดนั้น งั้นถ้ามันไปเป็นตรงอื่นตามที่เราตั้งใจไม่ได้เขาก็น่าจะเป็นอย่างอื่นที่ ที่มันเป็นได้โดยที่ไม่ต้องย้ายไปไหนแต่ว่า ให้เขาเป็นในสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นตามเหตุปัจจัยเพราะแขนเราไม่มีกำลัง ตรงนี้ก็เช่นกันนะโยม บางคนอาจจะอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นแต่ถ้าหากว่าพ่อแม่อยากให้เป็นแล้วเรามาเฉลี่ยเฉลี่ยดูแล้วว่า ก็พอได้นะพอได้รักษาน้ำใจพ่อแม่ไว้รักษาน้ำใจสามีรักษาน้ำใจภรรยารักษาน้ำใจเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ไว้ มันอาจจะไม่ได้เป็นตามใจเราก็ได้ แต่ถ้ามันจะไม่ทำร้ายใจใครจนเกินไปแล้วมันจะเป็นในสิ่งที่มันควรจะเป็นตามกำลังเนี่ยแล้วไม่ขัดกันจนเกินไป ความสุขของชีวิตก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะโยมอยู่ตรงที่ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามที่เราเนี่ยต้องการทุกอย่างแต่ก็ต้องอาศัยว่าถ้าเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ไม่มีเรางั้นเราก็เฉลี่ยความคิดของเขามาเพื่อที่จะเป็นในสิ่งที่มันควรจะต้องได้เป็นด้วยกันทั้งหมดได้ก็ดีเหมือนกัน งั้นก็ คงจะเป็นข้อคิดบางอย่างนะโยมว่าบางอย่างมันอาจจะไม่สำเร็จในรุ่นของลูก อ่าไม่สำเร็จในรุ่นของพ่อแม่แต่ไปสำเร็จในรุ่นของลูก บางอย่างพ่อแม่อยากเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นก็เลยบอกอ่ะลูกงั้นเป็นตามที่พ่อแม่อยากให้เป็นได้ไหมลูก ถ้าลูกรู้สึกว่าเออแต่เราก็ไม่ได้อยากเป็นนะ แต่มันก็พอได้นะที่จะเป็นได้ นะก็ก็อาจจะต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันหรือบางทีพ่อแม่ก็อาจจะต้องตั้งความรู้สึกไว้ว่าเราอยากจะเป็นนะเหมือนกองดินไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือมันไปไม่ได้ยังไงก็ต้องพิจารณาว่า เราก็อยากเป็นนะแต่เมื่อลูกเขาไม่อยากเป็นงั้นเขาก็ก็ให้เขาเป็นตามที่เขาเป็นก็ได้มั้ง งั้นตรงนี้พูดเพื่อเห็นว่าพ่อแม่ก็อาจจะเฉลี่ยเข้าใจลูกลูกก็เฉลี่ยเข้าใจพ่อแม่และเจอกันในส่วนที่มัน balance กันที่สุดเหมาะสมกันที่สุดก็น่าจะดี นะโยมนะก็ไม่ได้พูดว่าควรจะต้องเป็นอย่างไรแต่ลองพิจารณาเพื่อความสุขความเจริญร่วมกันจะได้ไม่ขัดแย้ง อ่ะฉะนั้นก็นะจาก <coughs> กองดินกองอิฐต่างๆเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่เราทุกๆท่าน ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความผ่อนสั้นผ่อนยาวชีวิตจะได้อยู่กันยาวๆไม่ขัดแย้งกันจนเกินไป ขอเจริญพรเป็นในสิ่งที่ไม่เป็นก็ได้ ด้วยความตั้งใจฝึกให้เป็นก็จะได้เป็นจริงๆขอเจริญพร